Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
สวัสดีโซเชียลแคม วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้ มาปากพนัง มาเจอ เอ่อ เพื่อนหยก มาเจอพ่อหยกด้วย พอพออะไรนะ
มานี่ครับ
พอมานี่อะไรสักอย่างเนี่ย
มานี่ข้างมานี่
เออพอกับมานี่
อืม
มานี่ เออ
เจอแม่ไหมเจอแม่ยกมา
เจอแม่ด้วย
ครับซึ่งอันนี้ไปไปว่าได้แม่แม่งเหมือนดู
โอ้สารภาพมาก็เบ่งเลยนะ ว่ายกกันยกไอ้เบอร์แมงมาไง ถึงกับผมโทรไปก่อน ว่าเอ้ย แมง แมงแมงอยู่ไหน ก็ผมนึกว่าเพื่อนผู้หญิงของแมงไงแบบหลับไล่ ลำกวน
ครับ
แม่ได้กับแมง ผมว่า อะไรมึงเอาแน่แมงอยู่ไหน ทีนี้สุดท้าย แกก็บอกว่า นี่แม่นะลูก นี่มีอะไรกับแมงบ้าง
ถึงแม่ก็ตามมาแม่ก็ตามมานี่ใคร
หลังจากนั้น แม่ก็ตามว่านี่ใคร ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะผมว่าพอที่ผมผมแฟนแมงครับ
ครับ
แฟนแมงเจอตัวแมงมีอะไรบ้างบอกไม่ผมผมคิดถึงนี่แม่ ไม่มีอะไรหรอก แค่แค่นี้นะ ทีนี้ป่านนี้ ก็กลัวเขาจะไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ
ครับ
ผมผมรู้สึกวิจังแมง
อ่าว่าที่นะ
ผมก็โดดนะก็โดดแมงก็โดดแม่ก็โดดพ่อแม่ตายายก็กลัวด้วย นะ
ครับสุดท้ายฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ได้เพจตอนนี้มั้งครับ
สุดท้าย สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่าอำเภอปากพนัง เป็นอำเภอที่ว่าน่าเที่ยวเหมือนกันนะเป็นทะเลที่ว่า มีอะไรที่ว่า เป็นสิ่งที่ยังเป็นทะเลอยู่ เที่ยวกับไปเที่ยววัดป่าตอง ไปหาดไหนเลยอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับไปเจอทะเลบ้านเราแล้ว สุดท้ายมาเที่ยวเล่บ้านเราเที่ยวเล่วันนี้แหละธรรมชาติเดี๋ยวผม
Me, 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 only me, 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 sexy me. And now we go bananas. Me, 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 only me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me.